จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และเปิดกรวย ถวายความเคารพแด่พระบาทสมเด็จพระ พระเจ้าอยู่หัว เพื่อ และก็ และก็ในลำดับถัดไปก็จุดธูปเทียนถวายมาลัยกรแด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวกราบเรียนเชิญท่านประธานค่ะ ลูกเสือพนมมือ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการได้เปิดกรวยถวายความเคารพค่ะ เดี๋ยวนะคะ คุณศึกษาเปิดเพลงไหมคะเชื่อมหรือยัง พอพระต้องร้องเพลงสรรเสริญ ลืมบอกว่า แล้วก็เอามือลง เอาลงมือลงเนาะ ยืนตรงนี้ โอ้โห สักครู่นะคะ
Connected.
ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จ
สวัสดีค่ะบอส
พระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิงห์ พระมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ตรงหน้าระวัง อนุญาต เพลงพร้อมหรือยังคะ ไม่พร้อมค่ะ เตรียมความพร้อมก่อน ตัวเลขค่ะ มือลง เรียนเชิญท่านประธานได้ถวายมาลัยกร จุดธูปเทียน ถวายเครื่องราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์พระผู้กำเนิดลูกเสือไทยค่ะ เรียนเชิญท่านประธานลงแท่นนะคะ และลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญ ท่านรองผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนบ้านพอกได้กล่าวรายงานการจัดพิธีมอบผ้าพันคอลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ในโรงเรียนบ้านพอกค่ะ เรียนเชิญค่ะ
เรียน ผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนบ้านพอก ประธานในพิธี ข้าพเจ้านางสาวมนยุพินชาวเมืองโขง รองผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนบ้านพอก พร้อมด้วยผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน พิธีมอบผ้าพันคอลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ตามที่สำนักงานคณะลูกเสือแห่งชาติ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน หลักสูตรและพระราชทานตราสัญลักษณ์ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อส่งเสริมให้ลูกเสือเนตรนารีและบุคลากรทางลูกเสือ น้อมนำจิตอาสาพระราชทาน มาสร้างจิตสำนึก ความเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง และบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ในส่วนของโรงเรียนบ้านพอก ประกอบด้วยผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน สองท่าน ผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทานของสถานศึกษา ถือเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนโครงการจิตอาสาพระราชทาน ให้เกิดหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในโรงเรียนบ้านพอก ในระหว่างปีที่ผ่านมา ผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ทำหน้าที่เป็นวิทยากร ดำเนินการจัดอบรม ในระหว่างวันที่ สามถึงหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามหลักสูตรของลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน และเป็นผู้ให้การสนับสนุนในการฝึกอบรม ภารกิจตามหลักสูตรลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน และขอแต่งตั้งหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทานสังกัดโรงเรียนบ้านพอก ได้รับการอนุมัติในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมาชิกหน่วยประกอบลูกเสือเนตรนารีจำนวน สี่สิบ ราย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านภูริพัฒน์เขียวขำ ผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียน ประธานในพิธี ได้มอบผ้าพันคอลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ให้แก่ลูกเสือเนตรนารี จิตอาสาพระราชทาน และเชิญท่านได้กล่าวให้โอวาท กล่าวแสดงความยินดีแก่ลูกเสือเนตรนารี เป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้ได้รับพระราชทานผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เอาโต๊ะมา เอาโต๊ะมา
ลูกเสือเนตรนารีนั่ง
พอแล้วออกมา เอาไปว่างไว้เอาไปว่างไว้ โบแมน
เอาเอาเอาค่ะ หรือท่านผู้เรียนว่างเองก่อนไหมคะ ให้ให้พอว่างเองแล้วก็รับเองบ่
พอวางเอง ซึ่งรายนามผู้กำกับลูกเสือ จิตอาสาพระราชทาน ในสถานศึกษานะคะ มีโรงเรียนบ้านพอกมีสองท่านก็คือท่านผู้อำนวยการภูริพัฒน์เขียวขำนะคะ และก็นางสาวสันสนีนนทละค่ะ
ให้ดนนะครับ อืม
ลำดับต่อไปจะเป็นการมอบผ้าพันคอลูกเสือจิตอาสาพระราชทานให้กับ สมาชิกหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทานโรงเรียนบ้านพอก จำนวน สามสิบเก้า ราย หนึ่ง เด็กชายกฤษดาสุวรรณศรี สอง เด็กชายกิติพัฒน์เพาะพืช สาม เด็กชายคุณานนท์ทัศบุตร อย่าเพิ่งถอยลูก เออ ใส่ให้เรียบร้อยก่อนค่อยถอย หนึ่งสองสาม สี่
Disconnected.
เด็กชายธนกรรูปแกะ ห้า เด็กชายรัฐกิจทาแสง หก เด็กชายกิติพจน์นนทละ เจ็ด เด็กชายกฤษณะลาวัน แปด เด็กชายธีรพลเรืองพงศ์ เก้า เด็กหญิงภัทราพรแจ้งพรหม สวมก่อนค่อยออกมา สิบ เด็กหญิงวนัชพรสาริการิน สิบเอ็ด เด็กหญิงสรัญญาเพาะพืช สิบสอง เด็กหญิงนภัสสรสารัม สิบสาม เด็กหญิงสุชาพิษธรรมชัยภูมิ สิบสี่ เด็กหญิงวิภาวีคำนาค สิบห้า เด็กหญิงณัชชาพาเชื้อ สิบหก เด็กหญิงอภิชยาสามัคคี สิบเจ็ด เด็กหญิงจิดาภาวิทยากูล สิบแปด เด็กหญิงนิชาพรคุ้มดำ สิบเก้า เด็กหญิงธัญรัตน์จันลา ยี่สิบ เด็กชายเด่นชัยพาแสน ยี่สิบเอ็ด เด็กชายวรกฤษอัสสาคำ ยี่สิบสอง เด็กชายภานุกรโสดามะ ยี่สิบสาม เด็กชายจักรพัฒน์วิทยากูล อ่านให้ถูก ยี่สิบสี่ เด็กชายวัชรพลสุธรรมา ยี่สิบห้า เด็กหญิงกนกวรรณแพงศรี
เวลารับงานทำสวยๆลูก มันมันจะออกวิดีโอนะลูกรับรับข้างหน้า
ยี่สิบหก เด็กหญิงธนพรศรีอุ่น ยี่สิบเจ็ด เด็กหญิงแวววรรณชาติดา ยี่สิบแป ด เด็กหญิงสิริการเหมาะสม ยี่สิบเก้า เด็กหญิงปนัสยาโสภา สามสิบ เด็กหญิงพรสวรรค์คำกูด สามสิบเอ็ด เด็กหญิงพัชรีภักดีกุล สามสิบสอง เด็กชายณัฐสิทธิ์แก้วลี สามสิบสาม เด็กชายธนาวัฒน์ธาดา สามสิบสี่ เด็กชายสุทธิวัฒน์คำสาย สามสิบห้า เด็กชายกันอเนกคำภู สามสิบหก เด็กหญิงกรวีดีไว สามสิบเจ็ด เด็กหญิงสิรินภาเครือคำ และ สามสิบแปด เด็กหญิงกมลวรรณวงเวียน ค่ะลำดับถัดไปนะคะ เรียนเชิญท่านประธานได้ให้โอวาทแก่ลูกเสือเนตรนารีที่ค่ะมอบมอบต่อก่อนใช่ไหมคะค่ะลำดับต่อไปก็จะเป็นการมอบ มอบ คำสั่งนะคะ แต่งตั้งผู้บังคับบัญชาลูกเสือสรชสิบนะคะ ให้กับผู้บังคับบัญชาลูกเสือรองผู้บังคับบัญชาลูกเสือผู้กำกับลูกเสือสามัญผู้กำกับลูกเสือสำรอง รองผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่และรองผู้กำกับลูกเสือสำรอง โรงเรียนบ้านพอกนะคะจำนวน สิบเอ็ด คนนะคะลำดับแรกของท่านผู้อำนวยการผ่านไหมท่านรองนะคะ เรียนเชิญ ผู้กำกับจิรการด้วยนะคะ ลำดับที่หนึ่งนางสาวมนยุพินชาวเมืองโขงตำแหน่งรองผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนค่ะ สอง นางสาววราพรโสภา ตำแหน่งผู้กำกับลูกเสือสามัญ สาม นางสาวนาคฤดีชมบุตรศรี ตำแหน่งผู้กำกับกองลูกเสือสำรอง สี่ นางสาวนฤมลกรินรัตน์ ตำแหน่งรองผู้กำกับลูกเสือสำรองค่ะ ห้า นางสาวเจรนันท์สารภัย ตำแหน่งรองผู้กำกับลูกเสือสำรองค่ะ หก นางสาวบุญยิสาที่มาพาน ตำแหน่งรองผู้กำกับลูกเสือสำรองค่ะ เจ็ด นางสาว ขวัญพรพิมพกัน ตำแหน่งรองผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ เก้า นายยุทธนาแช่มชื่น ตำแหน่งผู้กำกับลูกเสือสามรองผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ สิบ นายวุฒิพงษ์สารบัว ตำแหน่งรองผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ และสิบเอ็ด นางสาวอุทุมพรลูกโม ตำแหน่งรองผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ค่ะ ลำดับถัดไปนะคะ เป็นการมอบวุฒิบัตร ให้กับลูกเสือที่ผ่านการอบรมโครงการค่ายลูกเสือเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรสิ่งธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรร ษาหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา เพื่อเป็นการเสริมสร้างความรู้และปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และส่งเสริมสนับสนุนขับเคลื่อนกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์และช่วยเหลือผู้อื่นของลูกเสือนะคะ โดยมี ลูกเสือจำนวน ห้า นาย ดังนี้นะคะ หนึ่ง นายณัฐสิทธิ์แก้วดีค่ะ สอง นายสุทธิวัฒน์คำสาย สาม นายกันอเนกคำภู สี่ นายพงศธรชินโชค และห้า นายศิวกรโสภา ทราบว่าน่าจะยังไม่ลงมานะคะ น่าจะอยู่บนห้อง ลำดับต่อไปนะคะ เรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาท และแสดงความยินดีกับลูกเสือเนตรนารีที่ได้รับ ผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทานค่ะ เรียนเชิญค่ะ
รองผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนบ้านพอก ผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ผู้บังคับบัญชาลูกเสือโรงเรียน ลูกเสือเนตรนารีจิตอาสาพระราชทานทุกท่าน ผมขอแสดงความยินดีและแสดงความชื่นชมแก่ทุกท่าน ที่ได้รับพระราชทานผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทานในวันนี้ ทุกท่านได้อุทิศตน โดยปฏิบัติภารกิจจนเกิดผลสำเร็จอย่างดีจนเป็นที่ประจักษ์ การได้รับพระราชทานผ้าพันคอลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในครั้งนี้ จึงเป็นการประกาศเกียรติคุณแห่งคุณงามความดีของท่าน ในการถวายงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน โดยได้ปฏิบัติงานด้านการพัฒนาชุมชน ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ลูกเสือเนตรนารี ที่ได้รับผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทาน ได้เรียนรู้ทักษะจิตอาสาพระราชทาน สร้างนิสัย สร้างจิตสำนึกของตนเอง ให้มีความเชื่อมั่นในความเป็นลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน และแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ โดยให้ฝังลึกลงไปในจิตใจของลูกเสือ ให้ประพฤติปฏิบัติเรื่องจิตอาสาพระราชทานได้อย่างยั่งยืน และร่วมกันธำรงรักษาคุณงามความดีที่ปฏิบัติมา และรวมพลังทุ่มเท ในการปฏิบัติภารกิจลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ให้สำลิดผลดังเจตจำนง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชปณิธานไว้อย่างต่อเนื่องและสืบไป
ค่ะลำดับต่อไปนะคะเป็นการนำกล่าวคำปฏิญาณตนของลูกเสือนะคะ ในในการนี้ขอเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนบ้านพอกนะคะนางสาวมนยุพินชาวเมืองโขงได้นำกล่าวคำปฏิญาณตนลูกเสือเรียนเชิญค่ะ
ลงไปยืนกัน ลงไปยืนน้ำกัน
ลุกเรียนเชิญท่านผู้กำกับด้านหลังผู้รองผู้อำนวยการนะคะยืนแถวหน้ากระดานค่ะเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะแสดงรหัส
ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ
มือลงค่ะค่ะในการนี้นะคะพิธีรับมอบผ้าพันคอลูกเสือจิตอาสาพระราชทานหน่วยลูกเสือจิตอา